สวัสดีครับชาวคนมันพันอาสานะครับพอดีสัปดาห์นี้เนี่ยเขาจะมีกิจกรรมอาสากันในการที่จะขุดนะครับบริเวณโดยรอบพื้นที่จุดสกัดเนี่ยเพื่อทำนะครับเป็นเส้นทางของน้ำประปาใหม่ หรือว่าขุดวางท่อประปาใหม่นั่นเองครับ คือมันตกตัวเท่าไหร่อ่ะในราคา ตำแหน่งของผมนะครับ ทุกคนตอนนี้ก็คือหมุนสายท่อประปาครับ มันก็เหมือนการเต้นรำอะทุกคน
หินเยอะมาก
หินเยอะมาก
<laughs> หินเยอะมาก
ไอ้ขุดนี่ไม่เท่าไหร่นะ
ขุดไปแล้วเด้งเจอหินนี่นะ
เออปัญหาเลย โอเคครับ ก่อนที่เราจะไปที่จุดสกัดเขาแผงม้านะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาแวะซื้อจอบกันก่อนนะครับ เพื่อที่จะเอาจอบเนี่ยไปให้กับเจ้าหน้าที่ด้วย คือมันตกตัวเท่าไหร่อ่ะในราคา
ถ้าจอบแบบสำเร็จใช่ไหม สองร้อยกับร้อยเก้าสิบ
เอาเจ็ดอันครับ ขอบคุณนะครับสำหรับแฟนคลับจิตอาสาชาวคนมันพนาสาที่สมทบทุนเงินค่าจอบนะครับ เพื่อจะซื้อไปให้พี่เย็นดา นี่ขอบคุณร้านด้วยนะครับ ใจดีลดให้ด้ามละยี่สิบบาทนะครับเจ็ดอันโหนดแล้วก็หลายบาทเลย ตอนนี้เราก็ถึงจุดสกัดเขาแผงม้าเป็นที่เรียบร้อยนะครับทุกคน สำหรับของบริจาคที่เราจะมามอบให้กับเจ้าหน้าที่ที่จุดสกัดเขาแผงม้านะครับ ก็หนึ่งมียารักษาโรคนะครับ ที่เจ้าหน้าที่จะต้องใช้ในการออกไปลาดตระเวน แล้วก็มีข้าวสารนะครับ นี่มีข้าวสาร แล้วก็มี ผงซักฟอก แล้วก็มีอะไรอีกครับ มีจอบนะครับ เดี๋ยวก็ทยอยของลงกัน นี่พี่จินดาเขาก็เป็นเจ้าหน้าที่อยู่ที่เขาแผงม้านะครับ สวัสดีอีกทีหนึ่ง
จริงๆ ตัวนี้เป็นโครงการต่อเนื่องที่เราทำตั้งแต่ เมื่อสักปี ห้าแปดห้าเก้า โครงการประปาภูเขาเพื่อเพื่อสัตว์ป่าอะไรเงี้ย เครือข่ายที่มาช่วยงานเรามามาทำงานร่วมกับเรามันเยอะขึ้นนะเราก็สามารถที่จะทำงานต่อยอดงานได้
ครับ
เพื่อให้มันมีแหล่งน้ำ ให้กับเจ้าที่ด้วยให้กับสัตว์ป่าด้วย
อืมเห็นว่ามีสามกิจกรรมด้วยกันสามกิจกรรมมีแต่ละฐานยังไงบ้างฮะ
จะมีชุดที่ทำความสะอาด ฐานพระแล้วก็ห้องน้ำนะครับก็จะทำหน้าที่ในการทาสีทำความสะอาดห้องน้ำอย่างเงี้ยแล้วก็ทีมที่
อืม
เซอร์เวย์เส้นทางที่จะวางระบบท่อส่งน้ำ
อืม
แล้วก็อา อาสาที่ทำหน้าที่ขุด ในช่วงบ่ายเราจะเดินท่อกันแล้ว
อ่าเดี๋ยวเดินท่อแล้วใช่ไหมอ๋อ
อาจะเดินท่อกันช่วงบ่าย
อืม
วันนี้น่าจะได้อย่างน้อยห้าร้อยเมตร
ห้าร้อยเมตรตั้งเป้าหมายไว้กี่เมตรครับ
ตั้งเป้าหมายไว้สี่กิโล
สี่กิโลใช่ไหมแต่เอาทำให้ได้เยอะที่สุดก่อนนะจิตอาสาหูมากันเต็มเลยยี่สิบสามสิบได้นะวันนี้
ใช่ ประมาณน่าจะอยู่ที่เกือบสี่สิบ
อืม ตำแหน่งของผมนะครับทุกคนตอนนี้ก็คือหมุนสายท่อประปาครับ โหระยะยาวมาก มันก็เหมือนการเต้นรำอะทุกคน สวัสดีครับ กองทัพด้านหน้าเขาให้ทำอะไรบ้างครับ
ไอ้ขุดค่ะ ขุดอย่างเดียว
ขุดอย่างเดียวโอ้ยนี่ครับต้องขุดเปิดหน้าดินใหม่หมดเลยนะครับทุกคน
โห
โหเป็นไงบ้างครับ
หินเยอะมาก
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 ไอไอขุดไอขุดนี่ไม่เท่าไหร่นะ
ขุดไปแล้วเด้งเจอหินนี่
เออปัญหาเลย เป็นไงบ้างพี่เหนื่อยไหม
อ๋อ ชัวร์ที่สุด
ชัวร์ที่สุด แล้วแล้วแบบไม่ให้มันหายเหนื่อยหรือยังไงเรามีกำลังใจอะไรยังไงบ้าง
อ๋อหยุดค่ะแล้วก็นอน
<laughs> หยุดแล้วก็นอน
ต้องต้องเหยียบแล้วก็เอาดิน เป็นห่วงๆไปฮะ ประมาณสามเมตรกบสามเมตรกบแล้วค่อยไล่ไปทีเดียวถ้าท่อลอยมันจะเสี่ยงต่อกระรอกสัตว์ป่ามาเหยียบแตก
เออมันเก่าแล้วเนาะคือสภาพมันก็แบบเขาเรียกอะไรอ่ะมันใช้การมานานแล้วไง
อืม
อืมแล้วก็เปลี่ยนสีเราก็เปลี่ยนสีให้เขาจากที่เป็นโทนสีน้ำตาลเราก็จะออกเป็นสีพีชๆหน่อย
เอ๊ะ
แหมมาดูสดใสสดใส
แบบล่อสีแบบสีชมพูเลยนะครับทุกคน่
ใช ใช่ค่ะเพราะจะได้หัวใจจะได้สีชมพูอย่างเงี้ย
เออหัวใจจะได้พองโตสีชมพู
อืม
ผ่านไปประมาณสามชั่วโมงนะครับ เราก็เกือบจะเสร็จแล้วเนาะ นี่เกือบเกือบได้ทั้งหลังแล้วนะทุกคน โอ้โห
ส่วนสุดท้ายเนี่ย
ส่วนสุดท้ายแล้วครับ
แต่ผมจะบอกว่าตาทุกคนยังไงรู้ไหมฮะอยู่อย่างเงี้ย เมาสี <laughs> เมาสี นะทำไปหัวเราะไปอะ
เมาเยิ้ม
เมาเยิ้มเลยอะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ห้าโมงห้าสิบ แล้วนะครับ ตอนนี้จิตอาสาทุกคนเนี่ยก็ทยอยขึ้นกันมาข้างบนแล้ว ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุยงานกันอีกหนึ่งวันในภาคเช้า ส่วนวันนี้นะครับผมขอตัวไปเก็บเสื้อผ้าอาบน้ำแล้วก็กางเต็นท์พักผ่อนก่อนนะครับ เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบายหลังจากที่ตื่นนอนเปลี่ยนเสื้อผ้าเรียบร้อย เราก็มาทานอาหารเช้ากันก่อนนะครับ โดยมีเชฟพี่สินนะครับ
พี่สิงห์ทอดไข่อย่างเดียวนะ
นี่ เชฟพี่สินครับทอดไข่ครับ
ทอดไข่อย่างเดียวนะครับ กินง่ายๆครับผม
เชฟ
ไปทำงานต่อ
เชฟพี่โดมก็ต้มไก่นะครับ หลังจากที่ตื่นแล้วกินอาหารเช้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้จิตอาสาก็มารวมตัวกันแล้วก็พร้อมที่จะไปทำงานนะครับ ก็คือภารกิจเนี่ยก็คือจะต้องไปขุดท่อนะครับ ไปดูกันภารกิจวันที่สองจะเป็นยังไง โอ้ด้วยกำลังของจิตอาสาที่ทำงานกัน ยี่สิบกว่าคนนะครับ ตอนนี้ก็ระยะทางน่าจะอีกประมาณอีกร้อยเมตรนะพี่นะ อีกร้อยเมตรก็ภารกิจของเราก็จะเสร็จสิ้นแล้วนะฮะ
เป็นเกียรติมากที่ได้มาทำตรงนี้ไม่คิดว่ามันจะมีประโยชน์ขนาดนี้คืออ่า ไม่คิดว่าสิ่งที่เราทำถึงแม้มันจะเป็นเรื่องเหมือนจะเล็กๆน้อยๆอ่ะมันมันสร้างประโยชน์ให้ สัตว์ป่าแล้วก็เจ้าหน้าที่มหาศาลเลย
ก็อยากให้ คนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมหรือใครไม่เคยเข้าร่วมในด้านเรื่องพวกนี้เออก็อยากให้เขามาลองดูการต่อท่อน้ำลงมาให้สัตว์ป่าได้กินเนี่ย ในหน้าแล้งเนี่ยมัน มันยังไงให้ เรามาศึกษาเรียนรู้ด้วยกัน
ก็ยินดีฮะยินดีแล้วก็ขอขอบคุณ พี่ๆน้องๆอาสาทุกคนที่มาเขาไม่ใช่คนโคราชแต่เขามีจิตใจคำว่าจิตอาสานะไม่ว่าพื้นที่ที่ไหนก็ได้แล้วแต่ในประเทศไทยเขามาได้
ดีใจอ่ะภูมิใจด้วยแล้วเพราะว่า เรายังถือว่ายังมีคนที่เห็นความสำคัญของของเจ้าที่แล้วก็ สัตว์ป่าที่อยู่ในพื้นที่ของเราด้วยอย่างเงี้ยแล้วก็ทุกคนมาด้วยใจจริงๆมีทั้งมีเครื่องไม้เครื่องมือมามีเตรียม อาอาหารมาเองนะครับการเดินทางอะไรก็ก็ รวบรวมสมัครพรรคพวกก็มาช่วยกันถือว่าเป็นภาพความสามัคคีที่เราอยากเห็นนะครับเป็นการร่วมมือระหว่างเจ้าที่กับ ทาง จิตอาสา
วันนี้ก็ได้เห็นบรรยากาศของงานอาสาโหเหมือน feel คล้ายๆแบบ family ครอบครัวครับทุกคนคือมีพูดคุยกันยิ้มแย้มกันทั้งๆที่แบบขุดดินนี่มันคือเหนื่อยมากๆนะครับคนมันพันอาสาคนไหนนะครับสนใจอยากจะมาร่วมกิจกรรมแบบผมนะครับหรือว่าอยากจะมาทำกิจกรรมแบบนี้กับพี่ๆครับไปดูกันที่ Facebook คนมันพันอาสานะครับว่าเราจะอัปเดตกิจกรรมในครั้งหน้าเนี่ยวันที่เท่าไหร่แล้วก็สิ่งสำคัญเลยเนี่ยตอนนี้อุปกรณ์ขาดนะครับใครมีหรือว่าไม่ได้ใช้หรือว่าเหลือก็ติดต่อมาครับที่ Facebook คนมันพันอาสาแล้วก็ส่งมาหาพวกเราได้เดี๋ยวเราจะรวบรวมให้กับพี่ๆเจ้าหน้าที่ที่เขาแผงม้าครับ ในคลิปหน้าเนี่ยคนมันจะพาทุกคนไปทำงานจิตอาสาที่ไหนหรือว่าเราจะไปเที่ยวแหล่งธรรมชาติที่ไหนยังไงบ้างก็คอยติดตามกันนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ใน Facebook คนมันพันอาสาด้วยนะครับและเจอกันใหม่ในทริปหน้าบ๊ายบาย